แนะนำสินค้าตัวใหม่นะคะ จะเป็นเครื่องอินฟราเรดเกาหลีนะคะ รุ่น High End นะคะ ตัวนี้จะทำงานอยู่ที่ 5 หัวนะคะ มีแสงอินฟราเรดในตัว ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษสุดๆเลยค่ะ สามารถปรับขึ้นลงความสูงความต่ำได้นะคะ มาดูเมนูการใช้งานกันนะคะ จะเป็นตัวแรกสำหรับทำสปานะคะ ตัวที่ 2สำหรับเร่งเคมี ตัวที่ 3 จะอบแห้งหรือดัดก็ได้นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว control สำหรับตัวเครื่องหมุนรอบๆตัวนะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดและปิดนะคะ มาดูวิธีการใช้งานกันค่ะ มันง่ายมากเลยนะคะ เปิดสวิตช์ เลือกโหมดที่เราต้องการ เราลองเป็นทรีทเมนต์นะคะ สตาร์ทค่ะ จะหมุนพร้อมกับการทำงานนะคะ แสงของอินฟราเรดของตัวน้องนะคะ จะแสดงออกมาเนี่ยค่ะ ใน 1 นาทีนะคะ ต้องวอร์มเครื่องสักพักหนึ่งนะคะ หลังวอร์มเครื่องได้ 1 นาทีนะคะ แสงอินฟราเรดจะทำงานแบบนี้เลยนะคะ มีพัดลมในตัวนะคะ ตัวนี้นะคะ ใช้งานง่าย เห็นไหมคะ ประสิทธิภาพสูง มีพัดลมในตัวนะคะ ประหยัดเวลานะคะ และก็ทนมากๆเลยนะคะ และก็คุ้มค่ากับราคามากเลยค่ะ